แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป
นักเรียนครับสวัสดีครับ ผมครูสุกิจ สินธุรัตน์ครับวันนี้ครูมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการคุมกำเนิดซึ่งมันมีหลายวิธีนะครับที่เหมาะสมและเราสามารถ เอาไปใช้ได้ให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับในเรื่องที่ครูจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือ การใส่ห่วงอนามัยนะครับซึ่งการใส่ห่วงอนามัยนั้นเราสามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายฟังให้ดีนะครับ สำคัญมากเลยผู้ชายอย่าไปใส่นะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ต้องตั้งใจฟังนะครับแล้วเราก็เอาไปเลือกใช้เอาให้ที่เหมาะสมที่เหมาะกับตัวเรามันจะได้เกิดประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดครับ
การคุมกำเนิดโดยวิธีการใส่ห่วงคุมกำเนิด ห่วงคุมกำเนิดหรือห่วงอนามัยเป็นการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพเป็นอันดับ 3 ของวิธีการคุมกำเนิดแบบชั่วคราว เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่ไม่ใหญ่มาก วิธีการทางแพทย์คือ ใส่ห่วงคุมกำเนิดนี้เข้าไปในโพรงมดลูก เพื่อไม่ให้ตัวอ่อนที่เกิดจากการปฏิสนธิของอสุจิกับไข่เข้าฝังตัว ฟังดูแล้วอาจน่ากลัวไปนิด แต่วิธีการคุมกำเนิดแบบนี้มีโอกาสล้มเหลวในการป้องกันเพียง 0.2% เท่านั้น หากเป็นการคุมกำเนิดแบบเคลือบฮอร์โมน ก็คือ 2 ในพันคนที่จะพลาด แต่ถ้าเป็นห่วงคุมกำเนิดแบบหุ้มด้วยทองแดง อัตราการล้มเหลวมีเพียง 0.6% เท่านั้น ข้อดีของการคุมกำเนิดแบบการใส่ห่วงคือ ไม่ต้องรับประทานยาคุมกำเนิด ไม่ต้องฉีดยาทุก 3 เดือน ไม่มีผลของฮอร์โมน ไม่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาแบบกระปิดกระปอย น้ำหนักตัวไม่เพิ่มขึ้น และไม่ทำให้เกิดสิวฝ้า แต่ก็มีข้อเสียเช่นเดียวกัน คือต้องคอยตรวจเช็คสายห่วงอย่างสม่ำเสมอ ว่ามีการหลุดหรือไม่ โดยเฉพาะหลังการมีเพศสัมพันธ์ และไม่สามารถป้องกันการติดต่อโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ ซึ่งการใส่ห่วงคุมกำเนิดเหมาะกับผู้ที่เป็นโรคอ้วน เพราะการคุมกำเนิดด้วยฮอร์โมนมีโอกาสทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ผู้ที่ต้องการป้องกันการตั้งครรภ์ระยะสั้น 3-5 ปี ผู้ที่มักหลงลืมการรับประทานยาคุม ก็สามารถใช้ห่วงคุมกำเนิดได้ แต่ห่วงคุมกำเนิดก็ไม่เหมาะสมกับผู้ที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองตั้งครรภ์อยู่หรือไม่ หากใส่เข้าไปอาจจะทำให้เกิดภาวะแท้งของบุตรได้ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกและอุ้งเชิงกราน ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับภูมิต้านทานและโรคหัวใจ ซึ่งผลข้างเคียงของการใส่ห่วงคุมกำเนิดก็มีเช่นเดียวกัน ข้อที่ 1 คือ มีเลือดออกทางช่องคลอดแบบกระปิดกระปอย 2. อาจมีการปวดประจำเดือนมากขึ้น ประจำเดือนมามากกว่าปกติเล็กน้อย มีการตกขาวบ้าง หรือมีการตกขาวมากผิดปกติ เนื่องจากสายห่วงที่อยู่ในช่องคลอด 4. ปวดถ่วงบริเวณท้องน้อย หรือมีอาการปวดหลัง แก้ไขได้ด้วยการกินยาแก้ปวด 5. เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการอักเสบติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานในสตรีที่มีคู่นอนหลายคน หรือในสตรีที่มีภูมิคุ้มกันต้านทานบกพร่อง 6. ผลข้างเคียงจากห่วงอนามัยชนิดฮอร์โมน ที่อาจพบได้เช่น ปวดศีรษะ อารมณ์แปรปรวน เป็นสิว น้ำหนักขึ้น มีภาวะขนดก เจ็บคัดตึงบริเวณเต้านม
ต่อไปนะครับเรามาว่ากันด้วยเรื่องของการทำหมันนะครับ ทำหมันนะครับนักเรียน เราสามารถทำได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับแล้วมันก็จะมีทั้งหมันเปียกหมันแห้งนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวนักเรียนดูในคลิปครับ
วิธีการคุมกำเนิดด้วยการทำหมัน การทำหมันเป็นวิธีการคุมกำเนิด โดยการทำให้ท่อนำไข่อุดตัน เพื่อไม่ให้เกิดการปฏิสนธิ มีหลายรูปแบบคือ การใช้ไฟฟ้าจี้ การผูกและการตัด การใช้คลิปหนีบ การใช้วงแหวนพลาสติกรัด ทางเดินของท่อนำไข่ สำหรับผู้หญิงจะมีการทำหมันเปียกหลังคลอดภายใน 6 สัปดาห์ และทำหมันแห้งหลังจากพ้นระยะคลอดช่วง 6 สัปดาห์ไปแล้ว สำหรับการทำหมันแห้ง การผ่าตัดในการหาท่อนำไข่จะยากกว่าการทำหมันเปียก แต่ก็ใช้เวลาไม่นาน ส่วนวิธีการผ่าตัดทำหมันหญิงในปัจจุบันจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันคือ การทำหมันหลังคลอด คือการทำหมันเปียก และการทำหมันปกติ คือการทำหมันแห้ง สำหรับผู้ชายการทำหมันจะง่ายกว่าผู้หญิง เพียงแค่ตัดหรือรัดท่อนำอสุจิ และยังสามารถทำได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาล ส่วนวิธีการผ่าตัดทำหมันชายในปัจจุบันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีคือ 1. ใช้มีดกรีดเปิดผิวหนังบริเวณถุงอัณฑะเหนือท่อทางเดินของอสุจิ 1-2 แผล แล้วทำการผูกและตัดท่อทางเดินของเชื้ออสุจิทั้งสองข้าง จากนั้นก็เย็บปิดหนังที่กรีด 2. ใช้เครื่องมือเจาะบริเวณผิวหนังเพื่อหาท่อทางเดินอสุจิ แล้วทำการผูกและตัดท่อทางเดินเชื้ออสุจิ แผลจะมีขนาดเล็กกว่าวิธีแรก จึงไม่จำเป็นต้องเย็บปิดปากแผล ข้อดีคือเป็นการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด และยังประหยัดในระยะยาว ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการคุมกำเนิด ไม่มีผลของฮอร์โมน ไม่ต้องทานยาคุม และไม่เป็นอุปสรรคต่อการมีเพศสัมพันธ์ แต่ก็มีข้อเสียเช่นเดียวกัน ข้อเสียคือไม่สามารถหรือป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ หากเป็นการผ่าตัดแบบเปิดจะมีแผลที่หน้าท้อง และถ้ามีการคุมกำเนิดล้มเหลวก็มีโอกาสตั้งท้องนอกมดลูกสูงเช่นเดียวกัน แต่โอกาสที่หมันจะหลุดนั้นมีน้อยมาก มีเพียง 0.2% เท่านั้น การทำหมันจึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการคุมกำเนิดแบบถาวร ผู้ที่มีโรคติดต่อทางพันธุกรรม ที่ส่งผลให้ทารกในครรภ์เป็นอันตรายหรือเกิดมาไม่สมบูรณ์ ผู้ที่มีโรคประจำตัว ที่การตั้งครรภ์อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ป่วย ผู้ที่มีความบกพร่องทางจิตหรือสติปัญญา ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองตามกฎหมาย แต่การทำหมันก็ไม่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคหัวใจ ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยโรคโลหิตจาง ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ป่วยโรคปอด หรือผู้ที่ป่วยติดเชื้อที่มีไข้สูง หากทำการผ่าตัดอาจทำให้การติดเชื้อลุกลามได้
นักเรียนครับนักเรียน ได้ศึกษาความรู้จากวิดีโอนะครับนักเรียนเข้าใจไหมครับ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับนักเรียนมีคำถามนะครับก็ฝากไว้ได้นะครับหรือเจอครูก็ถามนะครับทีนี้นักเรียนก็ต้องเอาไป คิดดูนะครับว่านักเรียนน่ะควรจะทำยังไงหรือจะแนะนำครอบครัวเพื่อนฝูงยังไงก็ได้นะครับให้มันเกิด ประโยชน์สูงสุดกับตัวเรานะครับถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากมีลูกแล้วไปตลอดเลยครูก็แนะนำนะครับว่าการทำหมันเนี่ยนะครับก็จะดีนะครับแต่ถ้าเกิด เรายัง พักชั่วคราวนะครับหาความพร้อมของครอบครัวเสร็จแล้วเมื่อต้องการ กลับมาอยากมีลูกอีกนะครับนักเรียนก็เลือกวิธีนะครับในส่วนที่ครูนำเสนอเนี่ยมันเป็นแค่2วิธีนะครับยังมีอาจารย์อีกหลายท่านนะครับมานำเสนอหลายๆวิธีนักเรียนลองดูนะครับนักเรียนชายไม่ต้องน้อยใจนะครับเอ๊ะทำไม เราใส่ห่วงไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับนักเรียนชายก็สามารถคุมกำเนิดได้โดยการทำหมันก็ได้ปัจจุบันนี้ก็ทันสมัยนะครับและปลอดภัยครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย